อาวุโสเพิ่นสิอัดฝาปิดลูกปืน
เออ
เกิดก้อนรถพุ่นเด้รุ่นนี้ เขาเขาตัวน่ะ
อืมมันมาเขาดึง
โอ้มันก็สิค่อยเข้าแล้วแม่เว้ย มันสิบ่เข้าปุ๊บปั๊บแต่ได้บ่รู้แม่นแนวมันบ่แม่นหูหนัง
หูเล็กบ่คือหูหนังนี่บิ๊ก
อืมว่าหนังมันเสื้อสีแดงเขากันนั่นแหละเกิดใหม่
เอามือเอามือบีบไว้ทางนี่บิ๊กบีบตรงขางไว้เออ
ๆอืม
เออมาทางเฮาแล้วบัด นั่นได้ละ
อืม
ได้ละได้ละ
อืม
บีบไว้บีบไว้
<laughs>
เมื่อตัวรวยตะลายอย่างที่ละ
บ้า
สู่คู่เลยวะ
ลูกหมอไหมนี่
ชีบาเถอะ
ขี้บ้าวะ มึงมึง
อ๋อแม่นละตัวน่ะ
มึงดูดูมันก่อน
ฝครอบมาจี
มันกลมมันกลม
มันมาทัน มันมาทันใด
มันกลมมาเลยเอามันกลมกลม
อืม
โอ้ยเดี๋ยวพอ
หัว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 
จะเอาไปแทบเบรก บ่อยู่เด้กูได้บอกมึง
โอ้ สร้างอยู่เลยมาขี่มื่นเดี๋ยวบางเนี่ยเอาเจ้าบีไปป้าย ไปป้ายจานเบรกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ไปป้ายจานเบรกมันก็ทำกันตัวกับอันนี้
เบรกบ่มีทำบ่แล้วสิไปเบรกเลือดเด็กโอ้สองเด้งหมดเลยเนี่ย้โอ้
โอ
หายเบิดแล้วเนาะ
แถว หมูไปน้อยๆเพื่อเป็นการประหยัดผบีไง
ของการ
สูตรนี้เขาใช้กันมานานใช้แล้วดี
ข้าก็ลงคืนหมดประเภทความกลมนี่บาดเท่นี่
คุมง้อๆ
อืม
กลางก็กำกา
นี่นี่มันบาดหมองนี่ต่อต่อลงนักๆนี่หมองนี่ บาดโฮเวอร์อยู่
ควันกับควัน
ว่างๆก็เลยหาเห็ดโรเปียบเลย
ก้อนตอกซ้อครับนี่แหละ
ฮะ งานที่จะต้องเอาไปกับหวานเงินเดือนผ่อนหวานเงินไม่ได้
ทุบนี่เลยทุบสันมันเนี่ยมันคมเขารถ ห้องไหมห้องไม่ละทุบเลยเออแต่งมันกลมเลยว่ะที่นี่กลับเลยว่ะที่นี่ เฮ้ยทุบเขา
ไก่ที่เขาแล้วเนาะ กันมาฆ่าไก่เขาแล้วนี่เนาะ
แต่ว่าเขาตีเบี้ยวๆมันก็งัดด้วยกันดิ พูดถึงว่าบิ๊กกดเท่านี้ไว้กดส่วนนี้ไว้เออ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวข้าใส่ละ
กลางเหมือน
อยากเข้าอยู่
เดี๋ยวเขาอยู่มันบ่เข้า หน่อยบ่คิดนี่
โอ้แหนนเองเพียงแล้วครับ